สวัสดีค่ะ วันนี้รายการห้องรับแขกข่าวสดก็อยู่กับจูนนะคะ วันนี้เรามีนักร้องสาวลูกทุ่งเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ น้องเกอวเบอรี่สวัสดีค่ะน้องเกิร์ล
สวัสดีค่ะ
ทักทายแฟนๆนิดนึงจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ น้องเกอวเบอรี่สังกัด SK Record ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่าเป็นเที่ยงสดใสเรามาพบกับน้องเกิร์ลกันเรียกว่าวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องเกิร์ลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็นำมาฝาก 2 ผลงานเพลงนะคะ กับผลงานเพลงคนเริ่มมีความรัก 2020 นะคะ แล้วก็เพลงเอาหินหนุนค่ะ
อะไรนะเพลงอะไร
เอาหินหนุนค่ะ
เอาหินหนุน
ค่ะ
โอ้ยต้องออกเสียงดีๆนะ
ต้องออกเสียงนี้ให้ถูกต้องนะคะ เพลงนี้
ต้อง <laughs> ออกเสียงให้ชัดๆนะคะเอาหิน
ใช่ค่ะ เอาหินหนุนค่ะ
หนุน
ค่ะ
อ่ะก่อนที่จะมาพูดถึงสองซิงเกิลนี้
ค่ะ
อ่ะเรียกว่าซิงเกิลนี้เป็นที่เท่าไหร่แล้วหมายถึงว่าตอนเนี้ย
ค่ะซิงเกิลนี้ก็จะเป็นซิงเกิลที่ 5 แล้วก็ซิงเกิลที่
อืม
6 ค่ะคือทำมาพร้อมกันเลยค่ะ
อืม อืมก็เรียกว่าทำมาพร้อมกันในช่วงเวลานี้ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ก็จะบอกว่าต้องเท้าความไปว่า 2 เพลงนี้คือเราทำช่วงที่โควิดพอดีค่ะคือเพลงเสร็จก็คือโควิดมาพอดีเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม แต่ว่า
ก็เลยมาปล่อยตอนนี้นะคะ
ก็เรียกว่าตอนนี้เริ่มปลดล็อกแล้วก็เอาเพลงมาฝากกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมคนมีความรัก2020มันเป็นยังไงคะมันแตกต่างจากทุกพศยังไงคะ
ค่ะ ก็จะบอกว่าเวอร์ชั่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่สนุกสนานนะคะ จะต่างกับเวอร์ชั่นของพี่แคทริยา ซึ่งเป็นเพลงที่อมตะอยู่แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งพี่เขาถ่ายทอดอารมณ์ไว้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามาในยุคนี้นะคะ ต้องเป็น ผลงานเพลงนี้เลยนะคะ กับคนเริ่มมีความรัก 2020 นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าสนุกแซ่บแค่ไหนนะคะ ต้องตามไปฟังใน YouTube ได้นะคะ กับผลงานเพลงนี้นะคะ
อืม
ก็คือเราก็ยังมีความเป็นลูกทุ่งเช่นเดิมนะคะ ขึ้นหัวมาก็ยังเป็นลูกทุ่งหวานอยู่นะคะ แต่พอเข้ามาในเพลงแล้วนะคะ
ค่ะ
จะมีกลิ่นอายความเป็น ลูกทุ่งอินดี้นะคะ เราจะใส่ดนตรีภาคอีสานลงไปนะคะ แล้วก็มีท่อนแรป
อืม
ใส่เข้ามาในผลงานเพลงนะคะ ซึ่งว่าจะบอกได้ว่ามีความแปลกใหม่นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ทิ้งความเป็นลูกทุ่งค่ะ
อืมก็เรียกว่าคนเริ่มมีความรักนี่คือเป็นเพลงที่เราทำมา arrange ใหม่
ใช่ arrange ใหม่ค่ะ
เออต้นฉบับเดิมเป็นของพี่
พี่แคทริยามารศรีค่ะใช่ค่ะ
แคทริยามารศรี เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ลูกทุ่งแท้ๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่
ร้องยากไหมคะพอเรามา arrange ใหม่
ยากค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าต้องขอเรียกพี่แคทว่าเป็นคุณแม่กันละกันนะคะเป็นไอดอลของ
คุณแม่แม่แคท อืม
ศิลปินมากมายหลายท่านนะคะ ต้องบอกว่า แม่แคทเนี่ยร้องไว้ดี ถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ได้
อืม
อินมากนะคะแต่พอมาเป็นเวอร์ชั่นเพลงช้าจะยากอยู่แล้วพอมาเข้าเป็นศัพท์เป็นเพลงเร็วเนี่ยมันก็จะยากเพราะว่าคำก็เยอะนะคะคำเยอะแล้วก็มาร้องให้เร็วขึ้นแล้วก็ท้าทายอย่างคือตัวหนูก็เป็นลูกทุ่งใช่ไหมคะไม่เคยร้องแรปมาก่อนนะคะแต่ก็ต้องมาใส่ความเป็นแรปเข้าไปในผลงานเพลงนี้ก็คือได้ทั้งกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งแล้วก็มีความเป็นอินดี้แล้วก็มีแรปเข้ามาอีกก็คือสามารถที่จะไปเต้นได้เลยนะคะเปิดตามรถแห่อย่างนี้ก็คือเข้าเลยนะคะ
อืม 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 อ่า อ่า อืม อ่า อืม
ใช่ค่ะ
ก็เรียกเป็นการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจมากเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เข้ากับยุคสมัยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คนเดียวเราให้โชว์กันแน่นอนคนเริ่มมีความรัก 2020
ได้ค่ะ
อีกเพลงหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่ง
เพลงนี้นะคะตั้งใจฟังให้ดีนะคะเป็นผลงานเพลงกลิ่นอายแบบพูดไม่ค่อยชัดนะคะก็คือผลงานเพลงเอาหินหนุน
<laughs> อ่า มัน
เอาหินหนุน
มันคือยังไงครับเพลงนี้ทำไมต้องเอาหินหนุน
ก็คือจะต้องบอกว่าผลงานเพลงนี้เนี่ยก็คือพี่ปีเตอร์โบดิฟาเป็นคนแต่งนะคะก็คือเป็นแรงบันดาลใจจากที่เขาเนี่ยไปเที่ยวภาคเหนือนะคะก็ไปเห็น
เออ อ๋อ อืม อ่า
เด็กผู้หญิงที่พูดไม่ชัดนะคะ
อ๋อเหมือนเป็นชาวดอย
ใช่เป็นชาวดอยทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะก็คือจะบอกได้ว่ามีป๋าคนหนึ่งก็คือไปเที่ยวบนดอย
ชาวเขาอะไรเงี้ย อ๋อ อืม
ซึ่งบนดอยเนี่ยทางก็จะขรุขระทางลาดชันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เอาหินหนุนล้อไว้ก่อนเนี่ย
อืมอืม อ่า
รถก็จะไหล
อ๋อ
แต่แกดันขับรถเพลินไปขับไปขับมาน้ำมันดันหมด
<laughs>
ก็เลยแวะไปเติมน้ำมันใช่ไหมคะพอไปเติมน้ำมันเนี่ยเด็กเด็กปั๊มเนี่ยเด็กดอยพูดไม่ชัด
อืม อืม
ก็บอกเอาพี่พี่อาหินหนุนล้อไหมอาหินหนุนล้อไหมแกบอกอ้าวแกก็โมโหทำไมมาพูดจาแบบนี้เอออาหินหนุนล้ออย่างนี้แกเออไป
อ๋อ อ๋อ <laughs>
แกไม่ยอมหินหนุนล้อ สุดท้ายรถแกก็หล่นล้อลงไปเพราะนี่จะมาเอาน้ำมันมาเติมใส่รถรถตกดอยไปแล้วเด็กก็แล้วโถโสนะน่า
อ๋อ อ๋อ
บอกแล้วให้อาหินหนูถ้าอาหินหนูนะโลไม่ตกดอยหรอกเนี่ยก็บอกเด็กดอยก็บอกพูดอย่างนี้
อ๋อ อืมอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของเพลงน่ารักมาก
บอกแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องเอาฮีโนน
เอาหินหนุนใช่ค่ะ
อืมเพลงนี้เราก็ต้องโชว์เรียกว่าเป็นเพลงจังหวะสนุกทั้งสองเพลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีกลิ่นอายความเป็นแบบ
เหนือไหมคะพอมันเป็น
เหนือเหนือ ขึ้นดนตรีมาก็เป็นเหนือเหนือค่ะใช่ค่ะ
โหนี่เราได้หลายภาคเลยนะคือเกอรี่เป็นคนอีสาน
ได้หลายหลายภาคเลย เป็นคนใต้ค่ะ
เป็นคนใต้อ้าว เดี๋ยวนะเธอ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
แม่ เอาแม่เป็นคน สงขลาค่ะ
แม่เป็นคนสงขลา
พ่อเป็นคนกรุงเทพหนูเป็นลูกคนลูกครึ่ง
พ่อเป็นคนกรุงเทพ คนลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
แต่ร้องลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
อีสานได้
ค่ะ
เหนือได้
ค่ะ
ก็เรียกว่าได้หลายภาษาสำหรับคนเริ่มมีความรัก2020ก็เป็นลูกทุ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แท้ๆ ส่วนเอาหินหนุนก็ออกแนวกลิ่นอายเหนือๆบ้าง
ใช่ค่ะผลงานวันนี้รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะแล้วก็มีความน่ารักทะเลนนะคะก็คือว่าสองผลงานเพลงนี้คือ และสไตล์คือต่างกันเลยโดยสิ้นเชิงแต่สามารถที่จะเอามา
อืม
match คู่กันได้ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้นะคะคือ
มา
แฟนๆเนี่ยจะชอบผลงานเพลงโจ๊ะ
อืม
ยิ่งถ้าเป็นดนตรีโซโล่กลองมันๆเนี่ยคือชอบมากนะคะเราก็เลยที่จะแบบว่านำดนตรี
อ่า อืม
ในแบบที่แฟนๆชอบแต่คือยังคงเป็นตัวเองนะคะก็คือเรายังเป็นคนร้องชอบร้องเพลงลูกทุ่งแต่เราแค่อาจจะ
อืม เอามา
บิดบิดแค่ดนตรีเพื่อมันเข้าตามยุคตามสมัยในตอนนี้อะค่ะ
เรียกว่าช่วงที่ผ่านมาคนอาจจะเครียดกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอคลายล็อกกันแล้วเราก็นำเพลงสนุกสนุกมาฝากแฟนๆโอ้โหพูดขนาดนี้แล้วพร้อมโชว์ไหมคะเกิร์ล
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะพี่จะเอาเพลงไหนก่อนดีคะ
อ่ะ เอาคนเริ่มมีความรักก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะให้พื้นที่กับเกิร์ลนะคะเดี๋ยวพี่จะขอออกจากเฟรม <laughs> เดี๋ยวกลัวได้เต้นด้วย
ค่ะ
<laughs> อ่ะคนเริ่มมีความรัก2020แล้วก็เอาหินหนุนต่อเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้พื้นที่กับน้องเกิร์ลนะคะโชว์สั้นๆสำหรับเพลงนี้ก่อนที่จะไปฟังเต็มๆใน
ค่ะ
YouTube ของน้องเกิร์ลค่ะ อ่ะพร้อมไหมเกิร์ล
พร้อมแล้วค่ะ
มีท่าเต้นไหมคนเริ่มมีความรัก
<laughs> เดี๋ยวหนูจะขึ้นตอนหัวแรกหัวแรกเป็นช้าก่อน
อ่า
บางครั้งมีสุขบางครั้ง มีทุกข์สุขซ่อนภายใน มันร้อนมันรุ่มกลุ่มทนไม่ไหว คงขาดใจตาย อย่างแน่นอนมันทรมาน มันทรมานมันทรมานมันทรมานในหัว หัวใจ เก็บกดเพียงไหนใครเนาะใครจะมาเล่นความรักครั้งแรกแอบแสกทุกใจซ่อนเร้นบอกยากหากใครไม่เป็นเช่นเราเขาคงยากลอง เหมือนมีคิวปิดแฝงสอนปักอกใกล้เธอทีไรหัวใจก็สู่หกรักแล่นสู่หัวใจก็โดนงูฉกหน้ามืดตาลายชี้ไม้เป็นนกยกให้เธอหมดแล้วหัวใจทั้งสี่ห้องเหนือเรือรักเคว้งคว้างลอยละล่องรักรักสุขสุขทุกทุกจุกอกโดยใจไม่ถูกจริงๆนะหัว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 ใจ หนูเปคอและมาจากแดกาไม่อยู่เมืองไทยได้2-3 วาที่เมืองไทยก็สบายนะนะมีข้าวมีปลามีปั๊มน้ำมั ให้เอาหินหนูหินหนูก็ไม่เอาให้ไม่เล่าโลโตะเขาเลยให้เอาหินหนูหินหนูก็ไม่เอาให้ไม่เล่าโลโตะเขาเลยให้เอาหินหนูหินหนูเฉยเฉยโลโตะเขาเลยเพราะไม่เอาหินหนู เห็นแม่ บอกแล้วให้เอาหินหนูหินหนูถ้าเอาหินหนูนะโละไม่โตะได้ละเสือนั่นน่า <laughs> อันนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นการร้องโชว์สดๆของน้องเกิลนะคะสนุกสนานมากถ้าอยากจะไปฟังแบบเต็มๆก็ไปฟัง YouTube กันได้
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สามารถติดตามทางช่องทาง YouTube ของเราได้นะคะแล้วก็แฟนเพจของเรานะคะพิมพ์ไปว่าเป็นภาษาไทย SK Record นะคะแล้วก็ฝากไปด้วยนะคะกับ Facebook ส่วนตัวของ เกอวเบอรี่ นะคะก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันนะคะ เกอวเบอรี่ SK Record นะคะแล้วก็สามารถติดต่องานกันได้นะคะด้วยเบอร์ 0632964656 นะคะเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ของผู้จัดการนะคะในห้างธงชัยกฤษดาภูมิฤทธิ์ค่ะ
โหก็เรียกว่าเป็น2เพลงจังหวะสนุกสนานที่
ใช่ค่ะ
เรียกว่ามาปลดล็อกให้กับแฟนๆของเราในช่วงเวลานี้เนาะมาสนุกสนานกันโหอันนี้แค่ฟังสดยังสนุกขนาดนี้
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
อะยังช่วงคนเริ่มมีความรัก2020นี่คือได้เห็นการร้องใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ผลงานเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นของ คุณครูสอลือเนตร
อืม
นะคะซึ่งได้ เรียบเรียงไว้ตั้งแต่เป็นเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นเป็นผลงานเพลงช้านะคะและท่อนแรปนี่ก็จะเป็นพี่เอ็กซ์นะคะ
อืม อืม อืม
ได้แต่งท่อน arrange แรปขึ้นมาแล้วทำดนตรีโดยอาจารย์ตีณัฐพลพานทองนะคะซึ่งเป็น
อื ม
บุคคลที่ถือได้ว่าเป็นครูในดวงใจเลยนะคะที่ได้ทำผลงานเพลงออกมามากมายหลายท่านแล้วก็ศิลปินหลายท่านที่ได้ทำผลงานร่วมกับอาจารย์หลายท่านนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
อืม ค่ะ โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเกอวเบอรี่นะคะที่นำเพลงเพราะๆมาฝากให้กับข่าวสดออนไลน์ของเรานะคะก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจน้องเกอวเบอรี่กับ2เพลงใหม่ล่าสุดของเธอนะคะคนมีความรัก2020แล้วก็เอาหินหนุน
ค่ะ ค่ะ เอาหินหนุนค่ะ
<laughs> วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกิร์ล
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย